ตัวแม่จะแคร์เพื่อแพท ณปภาประกาศโสดกลางรายการ หลังปมดราม่าแฟนหนุ่ม เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนในโลกออนไลน์มาสักพักแล้วกับกรณีของเรื่องที่แพท ณปภา พีชานนท์ได้ออกมาไลฟ์สดขายของแต่ช่วงหลังของการไลฟ์มีการพูดกับแฟนหนุ่มเกี่ยวกับเรื่องการเช็คโทรศัพท์ ซึ่งทางด้านแพท ณปภาได้ขอให้ฝ่ายชายเลิกเช็คโทรศัพท์เนื่องจากตนไม่ชอบ พร้อมกับกล่าวว่าหากจะมีคนอื่นก็คงไปอยู่ดี ซึ่งก็ทำเอาทางด้านฝ่ายชายหน้าเสียอยู่ไม่น้อย โดยในคลิปดังกล่าวแพทและพีชานนท์ได้มีการพูดคุยกัน อย่าเช็คโทรศัพท์คือปล่อยจอยกันได้ไหม ในความรู้สึกเราอะแพทบอกพีตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะไม่ชอบ feeling แบบนั้น ต่อให้พี่เช็คแต่คนมันจะไปมันก็คือไป ถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อะว่าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มาเสียใจทีหลัง ถ้างั้นก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไง เธอเชื่อฉันเถอะถ้าคนจะไปมันก็ไป ล่าสุดแพท ณปภาได้ออกมาประกาศโสดกลางรายการแชร์ข่าวสาวสตรองหลังมีดราม่าพีขอเช็คโทรศัพท์ โดยทางด้านแพทได้กล่าวว่า สรุปให้เลยตอนนี้ไม่ต้องอ่านข่าวอะไรเลยเก่าหมด ล่าสุดคือโสดงานนี้ทำเอา ปุ้ยพิมลวรรณพิธีกรร่วมถึงกับนั่งกุมขมับกลางรายการเลยทีเดียว